Wow.
สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Driver Game tv วันนี้ก็อยู่กับผมฟอร์ดครับกับเกม Resident Evil โฟร์ Part สองนะ ลุงใครฆ่าลุงตาย กูจะไปฆ่ามึงฆ่าแก้แค้นให้ลุง พวกมึงต้องตาย อิชตอนนี้ผมก็จะเข้าไปล้างแค้นให้ลุงนะครับ แม่ หลายคนถามห่างหายไปไหนนาน ไม่ เอาละมันโทรมาอีก รีออน รีออนฮาวอา บาบาบา sorry here hard over you tank ครับกูเข้าใจมึงอยู่ครับ โอเค มันก็เป็นเฮียสอนเล่นเนี่ย ทุกคนรู้หมดแล้วผมรู้ บายลีออนเลดนาว เฮ้ยลูก อากาไอ้ผู้เชี่ยแม่งอยากได้อากาครับผมไม่มีให้มึงครับ กูมีแต่ปืนพกครับแฮนกันอะรู้จักไหมเพ่ มึงจะตัดเข้าคัตตีนทำไมวะเนี่ย ซูม โอ้ยน่าสงสารอุตส่าห์มา น่าสงสารมากเลยอุตส่าห์มาส่งเรากับ เอส and พี นายไม่น่าตายเลย กูจะฆ่าพวกมึง มึงฆ่าลุงแล้วก็คนส่ง เอส and พี เราทนไม่ไหวแล้วนะ อย่าให้เราขึ้นนะ เกมนี้ผมว่า อ้าว เรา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 พ่องเด็ก <laughs> พูดว่ารีเปเซียมไอ้ไม่ขึ้นจำโอเวอร์แต่กูโดนลีออน โอเคเข้าคัดซีนแล้วเยส ดุช อะไรเวลไปตามมันมา ชิบหายอะไรวะ มันมายัง มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ไงอ่ะมาแมนชิบหายเร็วลีออนดัน เพลง เช็ด แซนอัพ บอกลุกขึ้นหาพ่อเลย <laughs> โอเคตอนนี้เราต้องรีบเก็บนะฮะเดี๋ยวพี่เลื่อยแม่งมาปาดคอเราฮะแม่งโคตรเกลียดเลย เฮ้ย โอเค ไอ้เฮียพวกมึงอย่าเพิ่งรีบดิ อ้าวไอ้เฮียติดชิบหายแล้วลีออนมึง เดี๋ยวมีตายแน่เลยเนี่ย ถ้าเกิดผมตายตอนนี้ก็ขออภัยไว้ก่อนเลย นะครับได้ช็อตกันโอเค เราก็ต้องรีบหนีนะฮะตรงเนี้ย โอเคเก็บตังค์เย้ เกมนี้ช่างเป็นเกมที่ใจดีมาก โดยเฉพาะลูกกระสุน handgun เนี่ย มึงไม่ต้องขึ้นมาเลยแซด ไอ้แซดเยอรมัน ไปเบอร์ลีออนไปนะนี่ครับสำหรับใครเล่นแล้วเล่นอีกผมก็ขอแนะนำนะฮะตรงนี้ก็สามารถขึ้นหนีไปอยู่ได้ฮะซอมบี้เกมนี้แม่งปีนขึ้นมาไม่ได้ครับแม่งกาก <laughs> เอส and พี ลีออน นายต้องแก้แค้นให้นายตำรวจคนนั้นนะ ไม่ไหวเลย ลีออน ลีออนพูดว่า มึงฆ่าฆ่าอะไรฆ่าได้อย่าฆ่านายตำรวจที่ส่ง เอส and พี มาให้กูแดกแต่กูไม่มีแดกสัตว์ ลีออน แม่งจับให้แม่งหนึ่งดอกดิตัวแดก เอส and พี เนี่ย มาเด้ ไอสัตว์กูทำเพื่อป้องกันตัวครับอย่ามายุ่งกับกู อืม บ้านมึงรวยกระสุนเหรอลีออน พี่เลยแม่งไปไหนวะ พี่เลยหายครับพี่เลยแม่งกากครับหายไปไหนก็ไม่รู้โหไอ้เย็ดเด้ให้กูยิงไปตั้งสองนัดไอ้งามไส้ น่ะเฮียได้ยินแต่เสียงบึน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 พ่องอ่ะมึงไปไหนไอ้สัตว์ มึงมาแล้วใช่ไหม ผมรู้ครับพี่เลื่อยเขาอยากกินอะไรเขาอยากกินระเบิด ที่ส่งมาจากญี่ปุ่นแล้วพี่เลื่อยจะร้อง แม่งมาลีออนมึงเร็ว นี่อะไรมึงแม่งลีออน ลีออน ลีออนเร็วอื้อ อื้อ ไอ้สัตว์ อย่าเพิ่งเทคไอ้เหี้ยหนีเร็วลีออน อดแดกไอ้กาก เอส and พี จงเจริญ กรีด เอส and พี จงเจริญ เป็นอะไรที่เฮี้ยมากที่เราได้แดกเลือของพี่เลือเข้าไปนะครับ ผมไม่เคยโม้ แม่งไม่ขาดครับ อย่าคว้างไอ้เหี้ย อือ พี่เลื่อยจะแดกอะไรกูได้ พอพี่เลื่อยอยากเกิดเป็น โกโก้ขัน โกโก้ขันเลยไหมแคปลง พี่เลื่อยก็คงต้องการเช่นนั้นเลย พี่เลื่อยต้องการอะไรบอกผมมาได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้พี่เลื่อย เกมนี้ต้องดูกระสุนช็อตกันด้วยนะฮะแม่ โอ้ ชิบหายจะฆ่าพี่เลื่อยได้ไหมเนี่ยเฮียมาตอนแรกมึงไม่ยอมมาด้วยนะ ไอ้เย็ดเด้ มึงไม่ต้องเข้ามาปืนนี้กูจะเก็บไว้ฆ่าพี่เลื่อยคนเดียว โดยเฉพาะ ตายห่าแล้วมั้งเสียงหายแล้ว อือ ตายเลยยัง อือพวกมึงเนี่ย พวกมึงนี่ เยสแล้วพี่เลื่อยก็ตายเลย กูไม่กลัวไม่กลัวพวกมึงหรอก กูไม่เคยกลัวพวกมึง กูกลัวแค่พี่เลื่อยคนเดียวในเกมเนี้ย มึงมาเลย เฮ้ยชัด แม่งดรอปแต่ตังเว้ยเฮ้ย มาเต้ เฮ้ยชัด บอกแล้วผมเล่นมา Land of the Dead ผมเล่นมาแม่นอยู่เหมือนกัน หมดยัง ยัง หายแล้วลีออน เตะแม่งเด็กเตะ เขาเรียกว่า Rider Kick บ้านกู Headshot ยิงไข่ ยิงไข่ เย็ดและแล้วก็รอดตาย เออไข่คนละครั้งไปแล้ว ดีกาโมลาความรอเท เออ เอออยากได้ เอส เอ็น พี เอส เอ็น พี เอส เอ็น พี ชื่อนี้มีความกาก ตึบ เฮ้ย อันใดวะเนี่ยเออกูยิงเพื่ออะไรวะเนี่ย โชคดีไป Resident Evil โฟร์ พูดได้เองครับขอแม่งโทรมาเยอะ ไฮดิกันเออสเปเดนิวแบนนิวฉันไม่รู้จะแจ้ง มวยกู people here Leon you need get out รีบออกไปจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ ครับเขาครับครับเข้าใจอยู่ครับ แม่ง โอ้ ตอนนี้ผมก็จะบุกบุกหมู่บ้านนี้นะ เพราะกูหมู่บ้านนี้กูครอง ตัง เพราะเกมนี้ตังแม่งสำคัญมากนะเอาไปซื้อ เอส เอ็น พี ได้บ้อง <laughs> มีเฮียก็พูดแต่ เอส เอ็น พี บ้าหรือเปล่า <laughs> โอเคสำหรับ Minecraft นี่ใครพอจะรู้ว่ามันเล่นคราฟของคราฟอะไรช่วยบอกผมหน่อยนะฮะเพราะผมก็จะทำเหมือนกัน Minecraft เนี่ย คัมบาย โอเคเชด เชดเป็ด อ้าวเฮ้ย วัวหายไปไหนใครแดกมาแดกเนื้อวัวสักหน่อยมึงแดกวัวกูไอ้สัส มึงเช็ดได้มาก ไอ้เหี้ยนี่คือการปล้นปล้นแม่งไม่ต้องยงไม่ต้องหยุดกันละกูปล้นแม่งเลย พังเดย์เย็ดเดย์ โอเค ไอ้เชี่ยปะลุงแม่งมีปืนทำไมไม่เอามายิงกูวะ ยิงไม่เป็นเหรอลุงกากมากเลย เอามาทำไมวะระเบิดไฟ อือแม่ง shotgun ก็ไม่มีให้กู reload ละลีออนจำเอา ว้า นายยังรอ คำบายคำบาย โอเคเฮ้ยพองอะ โอเค เอส and พี นะ เกี่ยวไหมเนี่ย เฮ้ย ลีออนเออแม่ โอเคผมก็จะไปเก็บเพชรกันญาตินะครับแต่ละอย่าง <laughs> เทคเทคนี่มันแปลว่าคุยไม่ใช่วะ มึงมาเก็บเฉยเลย Take me to your heart ถุยกากแยกู โอเคลีออนมึงพังเลยนะ โหลมีใครอยู่ไหม ไม่มีใช่ไหมครับกูปล้นนะครับ ปล้นเท่านั้นถึงจะได้ตังค์เยอะ ลีออนสอนไว้ เนี่ยโลกความจริงมันฟันหลุดได้ด้วยเลยวะโอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลย ลีออนลุงแม่งรวยวะหมู่บ้าน ลีออนเขาบอกผมมาอย่างนี้ครับ ลุงบ้านนี้แม่งรวยวะ แล้วจะไปปล้นเขาทำไมวะลีออน ก็กูอยากปล้นกูไม่มีตังค์ไปซื้อ เอส and พี แดก จริงเหรอวะลีออนมึงนี่บ้านยากจนขนาดนั้นเลยใช่ขนาดกูทำงานให้รัฐบาลนะเนี่ย กูยังไม่มีตังค์แดก เอส and พี เลย โหลีออนมึงชีวิตมึงอนาถามาก อิช เพลง เก้าร้อยบาท ซื้อ เอส and พี ได้ห้าหกแปดอัน เชด ยากมากเลย เอส and พี ลีออนมึงเป็นเหี้ยกับ เอส and พี มาก โอเค โอเค เอาเธอแม่งก็คือประวัติของบักลีออนนาวนะ ลีออนไปเลยมึงเดี๋ยว come here from มวยฮะกู <laughs> ไปเบยลีออนเฮ้ย จบ part สองเลยดีกว่า เออแป๊บนึง เออจบเลยดีกว่าอย่าเพิ่งต่อเอาให้แม่งยาวๆ <laughs> คิดได้นะกูเนี่ย โอเค ก็ต้องขอจบ part ที่สองไว้เพียงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับกับ ผม Driver Game tv ฟอร์ดนี่เอง ฝากด้วยฮะ อาจจะ cast เกมเดี๋ยวผมก็จะ cast พวกเกมกากๆด้วยขอเชิญให้ท่านผู้ชมทุกท่านมาเล่นเกมกากๆกับผมกันเถอะมันมาก โอเค save แล้วละ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ bye bye ไปอะไซโยนาระฮิฮิ